ดูแหกตาดูมีเงินแค่เก้าบาทยังกล้าเข้ามาร้านกูอีกออกไปเดี๋ยวลูกค้ากูก็ไม่กล้าเข้าร้านพอดี
เดี๋ยวก่อน คุณให้บริษัทคุณจงเขาติดต่อกลับมาแล้วใช่ไหม
เฮียครับ ผมมีเก้าบาทสามารถซื้อข้าวร้านเฮียได้ไหมครับ
ดูแหกตาดูมีเงินแค่เก้าบาทยังกล้าเข้ามาร้านกูอีกออกไปเดี๋ยวลูกค้ากูก็ไม่กล้าเข้าร้านพอดี
เดี๋ยวก่อน เฮียครับทำข้าวให้น้องจานหนึ่งเดี๋ยวคลิปลงที่โต๊ะผมเลยนะครับ
อ๋อได้ครับ
พี่ชายขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวน้องไปนั่งรอก่อนไป
ขอบคุณนะครับเฮียขอบคุณครับขอบคุณครับ
รีบกินเถอะน้องเดี๋ยวอาหารจะเย็นก่อน
พี่ชัยครับข้าวนี้ผมผมขอห่อกลับบ้านได้ไหมครับ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนน้องเฮียครับรบกวนเอาข้าวของน้องอ่ะใส่กล่องให้หน่อยนะครับ
ได้ครับ นี่ครับน้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่ชาย ตา ตาไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยนี่ครับยังร้อนอยู่เลยตารีบกิน
ฟ้าลูกยังไม่ได้กินอะไรทั้งวันไม่ใช่เหรอลูกกินก่อนเลย
ตาครับตากินเถอะครับสุขภาพตาไม่ค่อยดีผมอะยังวัยรุ่นอยู่ตากินเถอะครับ
ลูกเอ้ย พ่อแม่ของหนูน่ะประสบอุบัติเหตุตั้งแต่หนูยังเล็กอยู่ หนูต้องออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อทำงานหาเงินมาค่ารักษาตา เพราะตาแท้ๆชีวิตหนูเลยต้องเป็นแบบนี้ ตาก็แก่มากแล้วรักษาไปก็คงไม่หายดีเหมือนเดิม เลิกรักษาตาเถอะลูกปล่อยไปให้ตามเวรตามกรรมเถอะนะลูก
ตาตาอย่าพูดอะไรแบบนี้อีกนะครับผมเหลือแค่ตาคนเดียวแล้วต่อให้โอกาสที่ตาจะกลับมาหายดีมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่ถอดใจต่อให้ผมต้องเป็นขอทานก็ตามผมอ่ะก็จะรักษาตาให้หายดีให้ได้มานะครับตา
ไอ้คุณกลับไปก่อน เฮียครับ ผมเอาข้าวเหมือนของน้องเมื่อกี้กล่องนึงนะครับ
ได้ครับรอสักครู่นะ
เฮียครับผมรบกวนหน่อยครับ
ครับ
เฮียมีกระดาษกับซองจดหมายไหมครับ
กระดาษเหรออืมอ่ะนี่ครับมีพอดีเลย
ขอบคุณครับ
นี่ครับลูกค้าข้าวมันไก่ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ น้องชาย
พี่ชาย พี่มาได้ไงครับ
ข้าวกล่องเดียวอ่ะสองคนจะพอกินได้ไงอ่ะนี่พี่ไปซื้อมาอีกกล่องหนึ่งน้องรับไว้
ขอบคุณนะครับพี่ชาย
น้องชายชีวิตคนเราอ่ะไม่ว่าจะเจออุปสรรคใหญ่แค่ไหนอ่ะมันก็ต้องผ่านไปได้แน่เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องอย่ายอมแพ้สู้ๆ
ขอบคุณครับ ตามมา ผมเทน้ำซุปให้
น้องชายความกตัญญูของน้องทำให้พี่ซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากในถุงนี้ มีนามบัตรกับเงินอีกสามหมื่นเอาไปจ่ายค่ารักษาให้คุณตาหลังจากนี้ถ้าน้องต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อหาพี่ได้ตลอดเวลา ถ้าน้องต้องการทำงานบริษัทพี่ยินดีต้อนรับเสมอ พี่เชื่อว่าคนที่กตัญญูรู้คุณย่อมประสบความสำเร็จได้
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ